เฮ้ยวันนี้ หิวจัง ไปอาบน้ำแล้วก็ ออกไปซื้อของแล้วก็เอามากินดีกว่า หรือว่าจะไปกินที่นั่นก็ไม่รู้นะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกเราต้องไปอาบน้ำ เปลี่ยนชุดอาบน้ำก่อน เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็จะมา อาบน้ำนะ แค่นี้ละ แล้วก็ วันนี้จะไม่ลงโถส้วม ลื่นล้ม แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนชุด ปึ๊บ ผมขาวเลย เพราะว่าย้อมสีผม เมื่อกี้เอง แล้วเราก็จะขี่รถไปตลาดนะทุกคน ตามกันไปเลย แล้วเราก็จะเอารถมานะ แล้วเราขี่ไปขี่กันเลย ในคลิปก็จะ นิดนึงนะ ไม่ค่อยชัดหน่อยนะทุกคน แล้วก็จะขี่ไปนะ ขี่ไปเลยนะทุกคน แล้วเราก็จะขี่รถไปเลยนะทุกคน ขี่ไปเลย รีบๆขี่ไปนะ อ่ะ แล้วเราก็จะขี่ไปตลาดเลยนะ ขี่ขึ้นไปเลย ก็จะใกล้ๆหน่อยนะ ไหนที่จอดรถ นั่นไงที่จอดรถ นั่นไง ไปจอดเลย แล้วเราก็จะมาจอดรถ แล้วเราก็จะไปหาแม่ค้านะ ก็ ไปหาแม่ค้ามีนากัน แล้วเราก็จะ ไปซื้อของเลยนะ มีอะไรบ้าง โอ้ มีมะนาวด้วย น้ำมะนาวกัน คุณคะ นะ คือ เชิญค่ะ อ๋อ คือว่าน้ำมะนาวกี่บาทคะ25 บาทค่ะ อ๋อ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอควักตังก่อน ตึ๊กตึ๊ก นี่ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ เอ๊ะ
บ้าเอ้ย
นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาหยิบน้ำไปเลยนะคะ มาดูสายไหมกันค่ะ ใครมาเนี่ย เอ้ย อย่าแซงคิว เอ้ย ไปไปไปอย่าแซงคิว ไป เธอ แม่ค้าคะ นี่ค่ะตัง เดี๋ยวขอไปดูเสื้อผ้ากัน แล้วเราก็จะมาเลือกเสื้อผ้ากันนะ แม่ค้าขอบคุณค่ะที่ให้ถุง
ไม่เป็นไรค่ะ
เราเอามาสอง เอ้ย สามตัวนะคะ นี่ค่ะตัง เราไปซื้อแมวกันค่ะ เอาไปตัวไหนดี เอาตัวนี้กัน สีดำ
ขอเชิญลูกค้าออกไปหน่อยนะคะอย่าแซงคิวค่ะ
นี่ค่ะ แล้วเราก็จะหยิบไปเลยนะคะ จะให้ตังค์นะคะ แต่รอลูกค้ากันนะ
3,000 บาทค่ะ
3,000 บาท โอ้โห แพงเกินไปไหมแมวตัวเดียวเนี่ย
น้องน่ารัก
เอาไป เอาไป
น่ารักค่ะ ก็เลยปรับราคา
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่มารับบริการค่ะ
บายบายค่ะ
ก็เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ กำลังไปเนาะ ไปไป ขี่เข้าเลยนะคะ มีปัญหาหน่อย
แต่ไก่กระดูกกับสามชั้นเอาหรือเปล่า
โอเค แล้วก็จบไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ